นี่ครับเริ่มจากกันชนหน้านะครับ อันนี้เป็นกันชนสร้างใหม่เลยนะครับ กันชนเหล็กทั้งตัวนะครับ สร้างใหม่แทนที่กันชนเดิมที่เป็นไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าพี่เขา อยากลุยได้เต็มที่ครับ ก็เลยให้เราสร้างกันชนขึ้นให้ใหม่เลยนะฮะ rack เราก็ จะทำให้เป็นทรงเข้ารูปกับรถนะครับ ด้านหน้าก็จะเฉียงนะครับ เป็นทรง aerodynamic นะครับ ไม่ให้มันดู ทื่อหรือว่าดูเทอะทะนะครับ เหมือนเดิมครับของเราเป็นระบบสองคานนะครับ ทำให้รับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลนะครับ อันนี้เวลาขึ้นลงก็เข็นขึ้นแล้วก็เดินหน้าลงได้ครับ ขึ้นลงได้สองทางนะครับ ไม่ต้องถอยหลังลงนะครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วหลังจากห่างหายกันไปพักใหญ่ครับ เพราะว่า งานค่อนข้างเยอะมากครับ แต่ละงานที่เสร็จออกไปนะครับ ไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายรีวิวให้ดูครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็งานยุ่งเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคันนี้ต้องแบ่งเวลามาถ่ายดูสักนิดครับ เพราะว่า คันนี้มาให้เราจัดทรงให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ ทุกอย่างรอบคันเลยนะฮะ เป็นคอมพิวเตอร์ครับ คันข้างหลังผมเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่เสียเวลา นี่ครับคอมพิวเตอร์คันนี้นะครับ เป็นของ เอฟ ซี ครับมาจากระยองฮะ คันนี้ก็มารอคิวเรา ทำให้อยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จัดเต็มเลยครับรอบคันเลยครับ มีทุกอย่างนะฮะ เนี่ยฮะตั้งแต่ที่เห็นด้านหน้าเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ กันชนหน้านี่ก็ สร้างขึ้นใหม่เลยนะครับ ใส่แทนกันชนไฟเบอร์เดิมนะครับ เป็นกันชนเหล็กเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจาะรายละเอียดแต่ละอย่างกัน แล้วก็จะมี แหลกหลังคาครับ บันไดข้างนะฮะ มี กันชนข้างนะครับ กันชนข้างสองข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็ด้านหลังก็มีครับ ครบครับ กันชนหลังบานสวิงยางอะไหล่นะฮะ แล้วก็จะมี แหลกบรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ระบบสองคานฮะ รับน้ำหนักได้สามร้อยกิโลครับ ด้านนี้ก็ กันชนข้างอีกข้างหนึ่งฮะ แล้วก็ตัวออนนิ่งลูกค้ามีของเดิมอยู่แล้วครับ ก็สามารถติดเข้าไปกับขา rack ได้เลยฮะ ไม่ต้องใช้ขาออนนิ่งเพิ่มต่างหากนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนต่างๆ แยกย่อยกันอีกทีครับ นี่ครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ อันนี้เป็นกันชนสร้างใหม่เลยนะครับ กันชนเหล็กทั้งตัวนะครับ สร้างใหม่แทนที่กันชนเดิมที่เป็นไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าพี่เขา อยากลุยได้เต็มที่ครับ ก็เลยให้เราสร้างกันชนขึ้นให้ใหม่เลยนะฮะ น้ำหนักก็อยู่ประมาณห้าสิบกิโลครับ ชุดนี้ แต่ว่าแข็งแรงครับทนทาน เหล็กอย่างหนานะครับ สามมิลนะครับ กันชนกันกระแทกได้เลยฮะ ด้านหน้าก็จะมี แป้นสำหรับยึดไฟสปอตไลท์นะครับ ให้สองจุดนะฮะ ก็ใส่ไฟสปอตไลท์ได้เลยครับ ตัวงานก็ออกแบบให้ดู ไม่ยื่นเกินไปนะครับ ไม่ดูเทอะทะเกินไป รายละเอียดที่ตัวกันชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเลยว่า สามารถเข้ารูปเข้ามุมกับ ตัวรถกับ ไฟ กับกระจังหน้าได้อย่างพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเรา ทำแบบมาจากตัวกันชนเดิมของรถนะครับ ที่เป็นไฟเบอร์นะฮะ เพียงแต่ว่าทำให้มันเป็นเหล็กแค่นั้นเองครับ เวลาที่เรามาใส่ก็เลยจะเข้ารูปเข้าทรงได้พอดีนะฮะ นี่ครับเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ แหลกหลังคานะฮะ แหลกเราก็ จะทำให้เป็นทรงเข้ารูปกับรถนะครับ ด้านหน้าก็จะเฉียงนะครับ เป็นทรงแอโรไดนามิกนะครับ ไม่ให้มันดู ทื่อหรือว่าดูเทอะทะนะครับ ตรงมุมก็มีการหักมุม เข้าเหลี่ยมจะได้ไม่ดูแบบ อ่ารถมันจะทื่อๆนะครับ ด้านหน้าก็จะมีแป้นสำหรับยึดไฟสปอตไลท์ให้สี่ดวงครับตรงนี้ฮะ ก็สามารถใส่ไฟสปอตไลท์ได้ครับ ตัวนี้ตัว rack มีความยาวอยู่สามเมตรนะครับ กว้างเมตรยี่สิบหกครับ ขนาดมาตรฐานคือทำกว้างเมตรยี่สิบหกอยู่แล้ว แต่ความยาวก็แล้วแต่ ตัวรถหรือว่ารูปทรงของ rack กับตัวรถด้วยครับ อันนี้เป็นหลังคาสูงนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะมี slope ลงมาเยอะนะครับ ถ้าทำตัว rack ยื่นยาวลงมาเนี่ย ตัวที่ยื่นลงมาเลยจากส่วนที่ slope ของหลังคานะครับ จะทำให้มีช่องว่าง ทำให้ดูไม่สวยงามไม่เข้าทรงนะครับ ตัวนี้ก็เลยทำอยู่แค่สามเมตรนะครับ ตัวตรงด้านหน้า rack นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงส่วนที่เริ่มตัดเฉียงลงมาพอดีนะครับ ตรง slope ด้านหน้าหัวเก๋งนะฮะ ก็ทำให้รถดูเป็นทรงสวยครับ เข้ารูปเข้าทรงกันนะฮะ มาดูที่บันไดข้างกันบ้างครับ บันไดที่ไว้ปีนขึ้นหลังคารถนะครับ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ครับ รถจะสูงมาก ตัวบันไดก็เลยจะสูงตามไปด้วยครับ ขั้นก็เลยจะมีเยอะหน่อยครับ เพราะว่า พอรถสูงนะครับจำนวนขั้นก็ต้องเพิ่มเข้าไป ไม่ให้ระยะห่างของแต่ละขั้นเนี่ยมากเกินไปเดี๋ยวเราปีนขึ้นมันจะลำบากนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงจุดยึดเกาะนะครับ ถ้าเป็น รถปกติที่ไม่มีกันชนข้างแบบนี้ครับ ตัวบันไดด้านล่างผมก็จะไปเกาะอยู่กับชายน้ำด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ คล้องไว้กับตัวรางน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็มีตัวประกบนะครับ ยึดน็อต ไม่ต้องเจาะรถครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะฮะ แล้วก็รูปทรงก็จะทำมาให้ โค้งเข้าทรงกับตัวรถนะครับ จะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ไม่ยื่นเกินกระจกด้วยครับ ต่อไปครับเป็นกันชนข้างครับ อันนี้มีทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ อันนี้ แรกๆพี่เขามีตัวสเกิร์ตนะครับ ใส่มารอบคันเลยนะ แต่พอใส่กันชนข้างก็ต้องแกะออก ที่เห็นเป็นรอยด่างๆนี่คือ รอยหลังจากลอกซิลิโคนออกไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ แต่ไปเก็บสีได้ครับ กันชนข้างก็เป็นเหล็กครับ แข็งแรงแน่นหนา สามารถกันกระแทกได้ กันดุ้งได้นะครับ เผื่อเวลาตกหลุมตกร่องนะฮะ นี่ครับอันนี้กันชนข้างด้านซ้ายนะครับ เวลาที่เปิดประตูเนี่ยสามารถเหยียบขึ้นไปได้เลยนะครับ เป็นบันไดเหยียบขึ้นไปได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับพอเปิดประตูก็จะมีพื้นที่ครับให้เราสามารถเหยียบได้ฮะ ก็จะต่ำลงมาอีกครับ เผื่อบางทีขั้นของ รถเลยเนี่ยมันสูงเกินไปนะครับบางทีเราก็เหยียบที่ตัว กันชนข้างนะครับเป็นขั้นบันไดอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ชิ้นต่อไปครับเรามาดูที่แหลกบรรทุกมอเตอร์ไซค์ครับเหมือนเดิมครับของเราเป็นระบบสองคานนะครับ ทำให้รับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลนะครับ อันนี้เวลาขึ้นลงก็เข็นขึ้นแล้วก็เดินหน้าลงได้ครับขึ้นลงได้สองทางนะครับไม่ต้องถอยหลังลงนะครับ แล้วก็ สาเหตุที่ผมไม่ทำตัวดักล้อข้างหน้านะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้เข็นลงด้านหน้าได้นะครับเพราะตัวดักล้อข้างหน้าเนี่ยจริงๆประโยชน์ของมันมีแค่ กันไม่ให้รถวิ่งเลยไปข้างหน้าแค่นั้นเองครับเพราะบางที่นะครับทำมาตรงพื้นตัวถาดแหลกนะครับเป็นพื้นเรียบครับอาจจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรือเป็นแผ่นเหล็กเรียบนะครับ บางทีเข็นรถขึ้นมามันก็จะเลยไปข้างหน้าได้ตกไปข้างหน้าได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยที่พื้นแหลกนะครับจะเป็นขั้นๆเวลาเข็นรถขึ้นมานะครับล้อก็จะลงล็อกของมันพอดีเลยฮะ ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องรถที่จะไหลเลยไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับ เวลาที่เราเอารถขึ้นนะครับเราก็บันไดเกาะด้านนี้นะครับแล้วก็เข็นขึ้นฮะ อันนี้บันได ผมจะทำยาวหน่อยครับเมตรสี่สิบทำให้ไม่ชันมากนะครับ เพราะบางทีรถแต่ละคันที่เข็นขึ้นไปเนี่ยบางทีหนักนะครับเป็นอย่างรถวิบากหรืออะไรพวกนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นรถ สกูตเตอร์นะครับรถบ้านๆที่ใช้กันบางทีมันจะมีอกล่างนะครับบางทีถึงบันไดไม่ชันมากแต่ก็ ต้องช่วยยกท้ายนะครับเพราะว่าอาจจะติดตรงหน้าอกได้นะครับ แล้วก็เข็นขึ้น แล้วเวลาเข็นลงเราก็ย้ายบันไดนะครับไปเกาะตรงด้านหน้าแล้วก็เข็นลงเดี๋ยวผมย้ายให้ดูนะครับนี่นะครับเราแค่ย้ายตัว สะพานนะครับมาเกาะด้านหน้าแล้วเราก็เดินหน้าลงได้เลยครับ เพราะการถอยหลังลงนี่จะลำบากมากนะครับถ้าเป็นรถที่สูงๆใหญ่ๆนะฮะ เพราะว่าตรงตัวแหลกนะครับเราทำตัวที่สำหรับคล้องสะพานนะฮะมาให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยเราก็แค่ย้ายฝั่งนะครับ แต่พอเวลาที่เราเก็บสะพานขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวสะพานกับตัวถาดแหลกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเรียบเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ ถ้าเราหาไม้เป็นแบบไม้ท็อปนะครับ มาวางก็ได้ครับ เราก็ใช้เป็นโต๊ะได้หรือว่าเอาไว้นั่งเล่นได้นะครับ ไว้วางของได้อะไรได้นะครับ แต่บางทีพวกผมไม่ได้ใช้ไม้ครับ บางทีวางบนนี้เลยฮะ ใช้ถังน้ำนะครับ มาตั้ง ถังน้ำที่มีก๊อกนะครับ ตั้งไว้เปิดล้างจานแล้วก็คว่ำจานอะไรกันบนนี้เลยนะฮะ นั่งเล่นได้ครับ ยืนได้อะไรได้ครับ ส่วนตัวของระบบไฟนะครับ ก็ต่อพ่วงออกมาจากไฟของตัวรถนะครับ ไม่ว่าเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไฟเบรก จะติดเหมือนกับที่ตัวรถหมดเลยนะครับ ก็ทำไว้ ทั้งสองด้านนะครับ เนี่ยเวลาที่เราไม่ใช้เราถอดตัว rack ออกเนี่ยครับตัว rack สามารถถอดแยกชิ้นเป็นชิ้นๆได้ทุกส่วนเลยครับแล้วเราก็มาปลดปลั๊กที่ตัวรถนี้นะฮะ อันนี้ก็ใช้ปลั๊กอย่างดีครับกันน้ำได้นะฮะ ชิ้นต่อมาครับเป็นบานสวิงยางอะไหล่นะครับ อันนี้เราก็จะทำเป็นตัว เหมือนกันชนเสริมนะครับคล้ายๆ roll bar เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฮะ เสริมขึ้นมาที่ด้านหลังเป็นตัวรับตัวบานสวิงนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะครับใส่ยางอะไหล่แล้วก็คนขึ้นไปนั่งบนยางอะไหล่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ สวิงออกมาได้ฮะ นี่นะฮะด้านหลัง อ่าตรงส่วนด้านซ้ายเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างเผื่อวันข้างหน้าเนี่ยเราอยากทำบานสวิงเพิ่มอีกตัวหนึ่งเอาไว้ใส่ถังน้ำมันสำรองหรือว่าใส่เครื่องปั่นไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ก็จะเป็นบานสวิงสองข้างนะครับก็จะเปิดเปิดสวิงออกไปได้ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ นี่ วันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีรูปสวยๆให้ชมกันเหมือนเดิมครับ ใครสนใจงานก็มีเบอร์โทรอยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะ พามารีวิวผลงานชิ้นต่อๆไปให้ได้ดูกันให้มากขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ